สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เน้นจะขอคุยกับท่านเรื่องของเมืองราชคฤห์ เมืองราชคฤห์นี่เป็นเมืองสำคัญค่ะเพราะว่าเป็นเมืองหลักหรือเป็นเมืองแรกนะคะที่พระพุทธเจ้าทรงปักหลักเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่นี่ที่ลัทธิวันหรือสวนตาลหนุ่มซึ่งตรงนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุ 1,003 รูป ซึ่งจริงๆแล้วก็คือชฎิล3พี่น้อง ที่บวชเป็นภิกษุ ในพุทธศาสนา ได้ติดตามมาแสดงธรรมอยู่ที่นี่ พระเจ้าพิมพิสารและประชาชนและข้าราชการได้มาเข้าเฝ้าฟังธรรม ปรากฏว่าจำนวนคนเป็นแสนที่บรรลุโสดาบัน และจำนวนคนนับหมื่นที่เข้าใจในพุทธศาสนาพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายตัวอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาณที่นั้น และต่อมา ท่านก็ได้ถวายวัดวัดหนึ่งชื่อสร้างถวายนะคะ สร้างวัดวัดหนึ่งชื่อวัดเวฬุวัน หรือวัดสวนไผ่ ถวายพระพุทธเจ้าเป็นที่ประทับที่วัดนี้ เกิดสิ่งสำคัญขึ้น2ประการประการแรกได้แก่เรื่องของวันมาฆบูชา หรือวันเพ็ญเดือน3ซึ่งเกิดเหตุอัศจรรย์4ประการดังที่เราได้ร่ำเรียนกันมาว่าอันที่1เป็นวันเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวงอันที่2พระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปเดินทางมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้นัดหมาย อีกอันหนึ่งก็คือ ทุกท่านเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ4ก็คือ ท่านเหล่านั้น เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระพุทธเจ้าทรงบวชให้ นะคะ มาเข้าเฝ้าณที่นั้น แล้วก็ พระองค์ทรงพระราชทานเรื่องที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนา นั่นก็คือเรื่องของโอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์นั้นได้แก่เรื่องของหลักการ เรื่องของเป้าหมายก่อนนะคะเป้าหมาย แล้วก็หลักการแล้วก็วิธีการของพุทธศาสนาที่สำคัญที่อยากให้ท่านเน้นมากๆก็คือเรื่องของหลักการ หลักการของพุทธศาสนานั้นก็คือ สอนให้คนเนี่ยไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่กระทำบาป ข้อ 1 ข้อ 2 สอนให้ทุกคนบำเพ็ญกุศลหรือกระทำความดีให้ถึงพร้อม แล้วก็ข้อ 3 คือสอนให้ทุกคนมีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เนี่ยค่ะหลักการเหล่านี้เป็นเรื่องที่พุทธศาสนิกชนทุกคน ต้องยึดถือ เป็นหลักในการดำเนินการ ส่วนรายละเอียดในเรื่องของวิธีการ แล้วก็ในเรื่องเป้าหมาย อันนั้น เราอาจจะพูดคุยกันในรายละเอียดต่อไปได้ค่ะ คุยกันเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ